ต้องทอดให้กรอบให้เหลืองไง
นี่อะไรนะ
อุ้ยอุ้ยตับอุ้ยจองจองให้จอง
ไม่รู้อะไร
ตับ
อ่าเดี๋ยวหน่อย
เฮ้ย แมงอยู่ในห้องเนี้ย
นี่ครับบรรยากาศครัวหลังบ้านครับ เครื่องปรุงพร้อม คนที่เข้ามาดูก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเราหน่อย
นี่ชูชีร้อน
เออใช้ได้แล้ว ทอดได้ที่แล้วครับ โอ้โห
มืดไม่เห็น
ยายราดน้ำปลาเลย <laughs> เหลืองครับสวยงาม
เดี๋ยวทีเดี๋ยวที มีแต่พอไม่ได้ดูแกมันต้องหุ่นแล้ว
นี่ครับซอยมะกรูดก่อน
ครับ
เอาครับเริ่มครับใส่พริกแกงลงไป
พอเปล่า
เดี๋ยวผัดแล้ว
โอ้เยอะพอแล้ว นี่ น้ำน้ำ น้ำล้างถุงครับไม่ใช่น้ำล้างครก
น้ำถุงพริกแกง ได้ อ้าวรสดีหน่อย
ปรุงเลย นี่อะไรเนี่ยรสดี รสดีครับ ชิมเอานะครับทำกับข้าวพริกแกงแต่ละที่ไม่เหมือนกัน นี่อะไร
น้ำตาล
น้ำตาล
ต้องหวานหน่อยที
ชูชีต้องไงหวานเค็ม
หวานเค็ม
เผ็ดนิดนิด แม่แม่แม่
มันก็สวยนะ
สวย แม่ทำอะไรนะ
ล้างชามจ้ะ
น้ำปลา
จะวิวสวยเนี่ยสกปรกไปหมดเลย
อะไร อ่านิดหน่อย
นี่อะไร
รสนิด
ผู้ใหญ่ชู นั่นนั่นสองช้อน ปลาเราก็มีเยอะครับวันนี้ได้มาจากพี่หนุ่มให้มาครับมีพี่หนุ่มพี่แจ๊ะ แล้วก็ทีมงาน มีปลาค้าวครับ อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวแล้วก็มาชูชี นั่งไงนั่งไงนั่งไงครับไข่ครับทีมงานครับเริ่มเริ่มชักเริ่มลื่นครับเริ่มชักเริ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่อร่อยก็ต้องกระทะโค่นหมด มันมะกรูดไง
เดี๋ยวจะแห้งไหม
ชูชีเปียกไงชูชีแห้ง
ได้เดี๋ยวคลุกก็อีกนะเดี๋ยวไม่แห้ง
อ๋อ แกงนี้ครับใบมะกรูดจากสวนเราก็ซอย โรยไปครึ่งนึงก่อน
เดี๋ยวพริกหน่อยพริกหน่อยไม่โรยครึ่งนะ
เอาโรยหมดเลยไงพริกด้วยลูกโดดด้วย
คลุกเลยคลุกเลย กินเหลือง
เอาละ หอมหอมแล้วก็ใส่ปลา อ้าวไม่มีแค่นี้ อ๋อดูอีกจานโอ้โหแล้วก็มีแค่นี้ โอ้โหแน่นๆครับปลา ทอดกรอบๆเหลืองๆครับ คลุกเคล้า
แห้งไปหน่อยนะคะ
อร่อยนะ
แห้งไปหน่อย
นี่แน่โจ๊ก เด็ดเลยนะ
แล้วก็
นี่สูตรสูตรใครนะสูตร แม่ละเมียด
ตายนมไม่มีกินนมอะไรอะลูก
ถ้าจะ
เออไว้เช้า
ทำท่าจะไม่เผ็ดนะมั้ง ใส่เผ็ดใส่ได้หน่อยนะ
เดี๋ยวชิมนะเดี๋ยวชิมนะ
เออลองที่มันจะเผ็ดปะ
ว้าชิม
ใส่เผ็ดแล้วใส่หน่อยได้
ชิมพริกแกงมาเถอะ
มันไม่ขาวเนี่ย
โจ๊ะเลยนะ เสร็จแล้วครับมานี่จานนะลองชิมแล้วใส่จานเลย
ถึงป่ะถึงป่ะ
มามามานี่จานนะจานปลาทอดนะมายกมา
เอานี่ มีจานไปบ้านโน้นเลยเนี่ย
โจ้เลยเนื้อล้วนอือ ครับ เนื้อเน้นๆครับ ชูชี ปลาเขา
หาแกงก็ทำหาทุกทีมดมึงไม่มามืดกัน
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ความสวย
ขอบคุณพี่แจ๊ค <laughs> ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคลิปนี้ลาไปก่อนครับมันมืดแล้ว สวัสดีครับนี่ครับสามจาน อร่อยไหม